สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglive นะครับวันนี้ เราจะมาทำ IT Tips ให้คุณดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของการอัปเดตมือถือ Samsung Galaxy S21 นั่นเองครับก็ ในการอัปเดตครั้งล่าสุดคือเดือนกันยายนนี้นะครับก็มีขนาดอยู่แค่ 203.86 เท่านั้นเองนะครับแล้วมาพร้อมกับ Patch ความปลอดภัยในเดือน กันยายนนะครับส่วนใหญ่นั้นจะไม่มี ในเรื่องของการแก้ไข แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์นะครับเพราะคาดว่าน่าจะไปเพิ่มในช่วงของ Android 12 แล้วนะครับเพราะว่าคงอีกไม่นานหลังจากนี้ก็น่าจะได้อัปเดตกัน แต่เขาจะดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรรับชมกันได้เลยครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
เอาละครับ ตอนนี้ซอฟต์แวร์ก็ได้อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาสำรวจกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง แต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ขั้นต้นนะครับ คือ ไฟล์มันมีขนาดเล็กนะครับ มันส่วนใหญ่มันก็จะเน้นในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับ ก็สังเกตว่า ตัวเครื่องนั้นลื่นขึ้นนะครับ ความร้อนที่เกิดขึ้นก็น้อยลงนะครับ การโหลด CPU นั้นน้อยลงอย่างชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยก็จะเพิ่มขึ้นในเรื่องของการเข้าเว็บหรืออะไรพวกนี้เพราะว่ามี Security Patch นั่นเองครับ เนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเราใช้กล้องนะครับ เนี่ยก็สังเกตว่ากล้องเนี่ย มันยังไม่มีฟีเจอร์อะไรใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ยังคงเป็น เหมือนเดิมหมดนะฮะ เนี่ยทั้งกันสั่น ก็ยังเลือกได้เป็นแบบ Full HD Auto นะครับ แล้วก็ภาพนิ่งนะครับ มี auto เป็น Beauty เป็นพวกเนี้ย ค่อนข้างที่จะปกติคือลูกเล่นมันครบอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ จะเป็นในเรื่องของการแก้ปัญหาในตัวเครื่องซะมากกว่าอย่างที่ผมได้กล่าวไปขั้นต้นนั่นเองครับสำหรับใครที่ลองแล้วบอกว่า เฮ้ยพบอะไรใหม่ก็สามารถมาคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วก็คือยังไม่มีอะไรใหม่ครับผมก็อาจจะต้องรอข้ามไปที่ Android 12 เลย ซึ่ง คาดว่าเร็วๆนี้น่าจะได้อัปเดตกันนะครับสำหรับมือถือ Samsung แล้วก็หลาย ๆ ยี่ห้อครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น รอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ